อุ้ยเหี้ยเบอร์เก้านะครับ จอ Ceramic Shield สองไป งานนี้แหละ test กันไปครบ หลายคนอยากรู้ว่า body หน้าจอขอบข้าง นี่ที่ใช้ไร้สายเป็นรอยโคตรง่ายเลย แล้วง่ายจริงไหม test กันแบบสดๆ มา อันเนี้ย สิบเจ็ด Pro Max ดูเครื่องใช้ได้ปกตินะครับ test ให้ทุกคนได้ดูเลยว่าทนได้ถึงเบอร์ไหน เรามีเครื่อง test ทดสอบนะครับ ครั้งก่อนเนี่ย test สิบหก Pro Max ไปแล้ว ใครอยากรู้เนี่ยไปดูคลิปเก่า แต่ว่าตอนเนี้ยนี่เลยนะครับ เครื่องมือและจะบอกให้ว่านะครับหลายคนอยากรู้ว่าอะไรบ้างรู้ไหม นี่ body ด้านหน้านะครับหน้าจอเป็น Ceramic Shield สองนะครับกระจกกันรอย ข้างหลังเนี่ยเป็น Ceramic Shield นะครับผมไอตัว MagSafe ตัวเนี้ย body อลูมิเนียมมาดูเลยว่าทนไม่ทนมาเริ่มเลยเบอร์สี่และเบอร์ห้ามา test ทดสอบพร้อมกันมาดูเบอร์สี่เหล็กมีดขูดเลยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อุ้ยเหี้ยโอ้โหตกใจหมดรอดไปเบอร์สี่ต่อเลย Ceramic Shield สองขูดเฮ้ยหน้าจอรอดว่ะยังรอดอยู่ว่ะมาดูด้วยกัน body เบอร์สี่
อย่าพูดเลยนะ
เฮ้ย
ยังรอดยังรอดนะเบอร์ห้านะผมนะเทียบกับมีดที่โค้มคมพระเจ้านี่กดเลยนะมาดูอ้าวยังรอดยังรอด
รุนแรงเลยไม่เข้าหรอก
แรงสุดแล้วนี่กดนี่เนี่ยไม่ได้แบบเล่นนะเนี่ยกดเลยอ่ะ
นี่แหละเขาอยากดูแบบนี้
นะรอดนะฮะเบอร์ห้านะครับหน้าจอเบอร์ห้า body มีดคมคมเฮียสี่รอบครับเบอร์ห้านะครับผมนะเรียบร้อยครับผมนะเข้าไปแล้วนะครับผมกระจกเลนกล้อง test มีดคมคม sapphire นะโอเคเช็ดดูดิรอดอยู่แล้ว sapphire ของแท้นะครับผม
sapphire ของแท้ต้องประมาณ
เบอร์หกเทียบกับตะไบเหล็กนะครับมาลองดูเลยชิ้นแรกฝาหลังหนึ่งสองไปรอดไหมครับเช็ดนิดนึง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 นะฮะเบอร์หก body คุยเหี้ย
เสียวเสียวฟันว่ะ
ว้าเบอร์หกครับ body ครับตะไบเหล็กไม่รอดเบอร์หกครับผมนะหน้าจอครับ Ceramic Shield สองนะครับ โห รอดว่ะ เบอร์หกรอดนะครับ เบอร์หก กระจกเลนส์กล้องหลัง sapphire ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ดูความสุดยอดมากครับผมนะ โอเคตั้งแต่รุ่นก่อนนะเกียวนะ มาเลเวลเจ็ดนะผมแรกควอตนะครับ มาที่หน้าจอเลย เริ่ม มาดู เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
อะไรวะเนี่ย อุ้ย เป็นรอยว่ะ เจ็ดนะครับ body ไม่เหลืออยู่แล้ว ว้าว เบอร์เจ็ด ฝาหลัง รอดไม่รอด ที่ชาร์จไร้สาย ไป MagSafe เฮ้ย ก็ไม่ธรรมดา ไม่ขี้เหร่ถือว่าเริ่มเป็นรอยนิดๆนะ บางมากนะ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด สวยงามครับ ไรที่ติ เบอร์แปดครับ เทียบกับแร่โทปาส ไม่รู้มันคืออะไรแหละ แต่ว่ารับรองว่าคมแน่นอน ไป เฮ้ย ยังไง ยังไง ในข่าวไม่ใช่แบบนี้ ยังไง นะฮะ ในข่าวใช้อะไรขูดเข้าไป นี่เบอร์แปดนะฮะ จัดไป เซมิคิวสอง อุ๊ย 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 เรียบร้อย นี่ครับ นะเบอร์แปดนะดู เรียบร้อย จัดไปครับ sapphire เบอร์แปด <laughs>
อันนี้น่าเช็ดออกอยู่
ไม่ออกครับ รู้สึกว่าเข้าเนื้อ เรียบร้อย เบอร์เก้า อะไรจะรอดบ้าง แต่ผมคิดว่าแม่งเป็นรอยหมดทุกอัน มา
สีหลุดออกมาเลย
เบอร์เก้า คือไอโฟนกู จอเซมิคิวสองไป อุ้ย
ก็ฟันเขียวฟัน
เบอร์เก้าเป็นรอยลึกมาก จอไม่รอดนะครับ เบอร์เก้า sapphire นะครับ รอดไหม มาดู โอ้โห เลิก
เลิกเลยสัตว์ เลิกเลยครับผม
เลิก รอยลึกมาก มึงให้พี่ไทยจบอีกเหรอ ขูดเครื่องตัวเองเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย ทุกคนคิดเอา ดีไม่ดียังไง รอยเยอะแค่ไหน ชอบไหม ชอบกดหัวใจติดตาม ไป